สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีตุลดวงชะตาของท่านนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเรารู้ล่วงหน้าเราจะได้เตรียมตัวรับมือในเรื่องต่างๆนะคะหากว่าวันข้างหน้าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับท่านจริงๆที่สำคัญท่านจะได้มีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกเรื่องของการงานการเงินให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและที่สำคัญช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ค่ะรวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงของท่านด้วยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านกันเลยนะคะการงานของท่านในช่วงเดือนนี้เริ่มที่จะขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีดวงได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มทำอีกอย่างค่ะมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่หรือว่าสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆที่ท่านนั้นยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะบางท่านก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือว่าบางท่านก็จะได้ทำงานใหม่จริงๆนะคะเป็นสิ่งที่ท่านนั้นยังไม่เคยได้ทำจริงๆท่านจะพบช่องทางในการทำงานหาเงินเพิ่มมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจร้านค้านะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีงานเพิ่มมากขึ้นงานบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าท่านจะได้ทำท่านจะได้ทำจะโดนใช้ไว้วานให้ทำงานแทนคนอื่นหรือว่าจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดนะคะงานจะมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาค่ะท่านจะได้สัมผัสแน่นอนช่วงนี้บางท่านจะได้ร่วมหุ้นลงทุนหรือว่ามีคู่ค้าคู่สัญญานะคะสัญญาณดีๆเกี่ยวกับงานจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะและคนจะให้การช่วยเหลือท่านดีกว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาด้วยค่ะในช่วงที่ผ่านมาท่านจะพึ่งพาและช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักจะต้องอัตตาหิอัตโนนาโถนะคะเป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหาคนช่วยเหลือยากมากแต่ว่าช่วงระยะเวลานี้คนจะกลับมาให้การช่วยเหลือนะคะหากท่านติดขัดมีปัญหาค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะจะมีคนช่วยเหลือและจะมีใครบางคนที่ท่านรู้จักค่ะนำข่าวดีมาให้หรือว่าจะนำงานมาให้ ช่วงนี้นะคะ คนที่ท่านรู้จักจะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะ และช่วงนี้ผลงานของท่านโดดเด่น มีคนพูดถึงและจับจ้องท่านอยู่นะคะ จะมีคนเข้ามาให้โอกาสหยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้กับท่าน ช่วงนี้จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่าน และที่สำคัญเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ การงานเริ่มขยับไปข้างหน้า งานจะราบรื่นคล่องตัวกว่าช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาค่ะ อะไรที่ติดติดขัดขัดท่านจะแก้ไขได้ง่ายขึ้น ด้วยไหวพริบและไอเดียของตัวท่านเอง สติปัญญาก็เปิดด้วย ท่านจะสามารถคิดอะไรได้ไวขึ้นนะคะ ดวงการงานเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะเปลี่ยนมากหรือน้อยเท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นหากมีโอกาส มีอะไรดีๆเข้ามาค่ะ อย่ากลัวว่าท่านจะทำไม่ได้ อย่ากลัวว่าท่านจะทำไม่ไหว ให้ท่านรับเอาไว้เลยนะคะ จากนี้ไปข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานจะมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ และหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านก็จะเพิ่มมากขึ้น บางท่านจะได้ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง ทั้งทำงานประจำและงานพิเศษควบคู่กันไป มีงานที่สองที่สามเพิ่มเข้ามานะคะ ช่วงนี้ท่านแบกรับภาระเพิ่มมากขึ้น งานในความรับผิดชอบก็ต้องทำ และจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่น เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นกลับมาไว้ใจ และผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานที่สำคัญสำคัญให้ท่านได้ทำนะคะ เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะนึกถึงค่ะ หากว่ามีงานเข้ามาผู้ใหญ่มักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ตัวท่านนั้นมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ อย่าท้อ เพราะว่างานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียง คนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คนจะจับจ้อง ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำช่วงนี้คนจะพูดถึงท่านเพิ่มมากขึ้น และจะมีคนเข้ามาให้โอกาสนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตามค่ะ ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานที่ท่านทำเกิดขึ้น ส่วนท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวรับงานอิสระฟรีแลนซ์ ช่วงนี้ท่านจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่สำคัญเป็นโปรเจกต์ที่ท่านยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกอึดอัดใจกับใครบางคนค่ะ พยายามใจเย็นๆนะคะ ให้ท่านมีสติอย่าอารมณ์ร้อนนะคะ ในช่วงนี้ให้หลีกเลี่ยงการปะทะคารม ไม่ว่าจะกับใครก็ตามทั้งที่บ้านและที่ทำงานค่ะ ดวงกำลังดีอย่าให้มีอุปสรรค ซึ่งเกิดจากการกระทำของตัวท่านเองนะคะ พยายามอยู่ห่างๆคนที่ไม่ชอบหน้าท่าน หรือว่าศัตรูของท่านนะคะ หากที่ผ่านมาท่านทำดีและขยันไม่คิดร้ายกับใครค่ะ ช่วงนี้ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง คุณงามความดีที่ท่านเคยทำจะผลักดันสิ่งดีๆมาให้ท่านในช่วงระยะเวลานี้ งานที่ทำก็จะอยู่ในช่วงระยะเวลาที่โดดเด่นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โดดเด่นของชาวราศีตุลมากๆ อะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของชื่อเสียงและทรัพย์สินเงินทองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอเพียงอย่างเดียว ท่านอย่าได้ใส่ใจกับคนรอบข้าง แต่ให้ระมัดระวังบุคคลเหล่านั้นให้มากๆ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบหน้าท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ใครที่ไม่ชอบหน้าท่านพยายามอยู่ห่างๆค่ะ มาที่การเงินของชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ การเงินในช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นนะคะ บางท่านจะมีเงินเข้ามาเยอะกว่าที่คิด โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำและมีงานพิเศษด้วย แล้วก็มีอาชีพที่สองที่สามด้วยทำมาค้าขาย ช่วงนี้การเงินของท่านจะดีขึ้น หากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดติดขัดขัดมีปัญหานะคะ ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะ เรียกได้ว่ามีทางออกเสมอ และท่านจะค้นพบช่องทางการหาเงินใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ท่านไหวพริบและไอเดียดีค่ะ ท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ หากท่านเงินกำลังจะขาดมือนะคะ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงินด้วย มีใครบางคนภายในบ้านค่ะ ช่วยท่านแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงเดือนนี้ยังคงเข้ามาเยอะนะคะ และจะมีมาอย่างต่อเนื่อง รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านก็จะจุกจิก และรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวารภายในบ้านจะเพิ่มขึ้นมาก จะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามานะคะ และเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจำเป็นต้องจ่ายไม่จ่ายก็ไม่ได้ด้วย เป็นช่วงที่ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง หมดเงินไปกับการพบปะผู้คน จะได้เจอกับใครบางคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะ มีดวงจะหมดเงินไปกับการดูแลหรือว่ารักษาสุขภาพนะคะ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวค่ะ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุและเด็กนะคะ ในเมื่อเรารู้ล่วงหน้าว่ารายจ่ายของเราจะเพิ่มขึ้น ก็เตรียมตัววางแผนการใช้เงินเอาไว้ให้ดีๆนะคะ และขอให้ท่านมีสติในการใช้เงิน คิดสักนิดก่อนจะซื้อสิ่งของ หากสิ่งนั้นยังไม่จำเป็นและรอได้ก็อย่าเพิ่งซื้อมานะคะ ใครที่ชอบช้อปปิ้งผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ท่านจะต้องควบคุมกิเลสของตัวท่านเองให้มากๆ ระวังนะคะ จะเจอหลุมพราง หลอกล่อเงินในบัญชีของท่าน ไถๆไปเจอของที่ท่านต้องการอยู่ และที่สำคัญเป็นของที่มีราคาถูกมาก ลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อก็ไม่ได้ เดี๋ยวพลาด เดี๋ยวหมดอะไรประมาณนี้นะคะ ซื้อซื้ออย่างเดียวรู้ตัวอีกทีเงินในบัญชีหายไปเยอะเลยนะ มีนะคะ ท่านลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ อะไรที่พูดมาจะตรงกับท่านมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองค่ะ อะไรที่ท่านไม่ได้ตั้งใจซื้อ ท่านจะได้ซื้อด้วยนะคะ ฉะนั้นหากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นคุณตาคุณยายก็ขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลท่านจะมีโชคด้านการเงินค่ะ มีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ แต่ว่าการได้เงินของแต่ละท่านนั้นจะแตกต่างกันออกไปนะคะ และที่สำคัญขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของชะตาของแต่ละท่านด้วย บางท่านก็ได้เงินจากงานที่ท่านทำ เรียกได้ว่าเหนื่อยก่อนจึงจะได้เงินมา แต่ว่าเงินที่จะได้มานั้นจะเป็นเงินที่ท่านไม่ได้ได้เป็นประจำนะคะ อาจจะเป็นผลกำไรเพิ่มขึ้น หรือว่า ค่า โอ ที ค่านู่นค่านี่ก็ได้นะคะบางท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ขอเตือนนะคะขอให้ท่านเสี่ยงอย่างมีสติเพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ของท่านนั้นมีน้อยและไม่ได้มีกันทุกคนขอเตือนนะคะว่าเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอค่ะบางท่านก็จะมีคนช่วยเหลือด้านการเงินนะคะจะมีคน support เรื่องการเงินท่านมีดวงจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างแน่นอนค่ะและทุกๆปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขได้และอยากจะขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าระวังจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนค่ะทั้งที่บ้านและที่ทำงานและช่วงนี้ท่านมีดวงจะหมดเงินไปกับรถด้วยนะคะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งหากท่านเดินทางบ่อยและมีรถหมั่นตรวจเช็คสภาพรถของตัวท่านให้ดีๆนะคะเช็คทุกอย่างว่ามีอะไรบกพร่องหรือว่าขาดหายไปหรือไม่ลองเช็คดูนะคะทะเบียนต่อหรือยังพรบทุกสิ่งทุกอย่างค่ะให้ท่านเช็ครถของท่านให้ดีๆมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างนะคะช่วงนี้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือนะคะเช่นช่วยเหลือคนชราเด็กคนพิการคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลดูนะคะว่าเราจะสามารถบริจาคตรงไหนได้บ้างนะคะและหากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญค่ะก็ท่านบริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงด้วยทุกครั้งทำเท่าที่ท่านสามารถทำได้นะคะทำไม่ได้ก็สวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะนี่ก็เป็นการทำบุญด้วยเช่นเดียวกันการที่ท่านทำบุญในลักษณะที่บอกมานะคะจะเป็นการดีสำหรับท่านก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังจะลำบากหรือว่าตกทุกข์ได้ยากผลบุญที่ท่านทำจะผลักดันสิ่งดีๆมาให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ในเมื่อในวันที่ท่านตกทุกข์ได้ยากจะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยจู่ๆก็มีคนช่วยก็ยังมีนะคะขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านโชคดีและร่ำรวยค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟังคลิปนี้โชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาสวัสดีค่ะ